สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเช่นเคยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมาสรุป ข้อมูลครับผมเลขออกเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง506 95ครับ95กับไม้ลีครับพี่น้องเนาะชนกันหลายสำนักอยู่ครับ ที่ก่อนมาเชียร์นำเชียร์ได้สรุปให้พี่น้องเบิ้งครับเอาคลิปนี้ก็มาสรุปอาจารย์ใดเซียนใดแน่ครับพี่น้องเนาะที่เพิ่น ให้โชคให้ลาภเขาครับผมบางหันกับมีเขา9559ครับพี่น้องตรงๆ06ตรงๆก็มีครับพี่น้องเนาะหลายสำนักอยู่ครับผม เอาก็ติดไว้ครับผมแนวทางตัวเลขชุดสรุปกับเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ตามกันต่อเช่นเคย3 ตุลาคม 68 ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังชุดสรุปเป็นข้อมูลตามต่อครับผมหลังตำลาวออก ครับนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องเนาะวันศุกร์นี่มาสู่กันต่อครับผมไปรับชมรับฟังชุดสรุปกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับตำลาวออกเมื่อคืนนี่ครับพี่น้องเนาะ506 95ครับผม สำหรับอาจารย์เอครับพี่น้อง06ตรงๆครับ อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผมเด่น9เข้า59ครับพี่น้องเนาะครับ
ตอนนั้นเฮาปล่อยต่องวดเนาะ
แม่นว่า
หาเก่าส้นกันปาดค่ะท่านผู้ชมทีมงานนี่ล่ะ
ครับ แอดวีครับผมแอดวียังเดินดีอยู่เลยครับพี่น้อง
อืม
อย่าเผลอนะครับผม
อู้แต่ไทยเพิ่นหลุดเลยเนาะเฒ่า
วันศุกร์ ไทยเพิ่นหลุด
อู้น่าเสียดาย
ลาวเพิ่นมาเดินครับผม
อืม
เด่นเข้า9แล้วก็ ให้95ครับพี่น้องเนาะตรงๆ
โอ้งวดนี้น้ำเสียพลาดเลยค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เขาสองงวดหลุดโอ้ย
ครับ เอาหัวนี้แก้มือไหม
อืม
พี่ลุงตะวันครับผม สังเกตเลขพี่ลุงตะวันดีๆได้พี่น้องนี่2468ต้องมีให้เห็น
โอ้ย
แล้วก็เลขเพื่อนนี่ อาทิตย์หนึ่งนี่เสียเลยครับพี่น้องเนาะเขามากก็หลุดเลขตัวประกบคือกัน
เขาตลอดเท่าสามงวด
แม่น 60นี่ครับผมตัวเน้นนำ
ตัวใหญ่น้ำเสียเว้า
ครับ
<laughs>
ดังไลกับบ่ดีเนาะ
พ่อเขาเอามาประกบเป็นแม่เฒ่าโอ้ย
แม่น จอบเอา
อืม
ตำราวอาจารย์สุเมธครับผมเน้นไปที่660ครับพี่น้องเนาะ ครับ60
เฒ่า แต่ว่ามันกับประกบกันบ่ได้เนาะถ้ามันชนกันเนาะ
แม่น
เอ้ยมันคือบ่คือหวยไทยเนาะ สิไปอาศัยเลขวิ่งผู้ใดเนาะ มาประกบกับแม่ลุงตะวันแหม คือค่ะท่านผู้ชม สิไปอาศัยเลขวิ่งผู้ใด เลขเพิ่นมันคือจังเลขพอชนดินี่
แม่น ต้องมีทุกงวดครับผม
ต้องมีให้เห็นทุกงวดบนล่าง ถ้ามีสองโต FC ก็ได้8คู่ดินี่
แม่น
ถ้ามีตัวเดียว ก็ถามอาจารย์ม่วงหวานบางเที่ย
เดี๋ยวมันก็รุดนี่สิเนาะ
นี่จัง อาทิตย์หนึ่งมี3งวดบ่เฒ่า
ครับ
บ้านเฮาก็จะได้4คู่บนล่างดิเฒ่า เอาลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
ก็เจอตัวเด่นได้มาประกบเนาะ
ยังว่าอยู่นี่
เซียนหนองคายเข้าตัวกัน
โอ้
95ครับผม มี6คู่กับบ่หลายนะครับผม
ค่ะ
พี่ประกาย หลัก10ยังเดินอยู่ครับพี่น้องเนาะหลัก10 เข้า0แต่ว่าเพิ่นประกบ59นี่คือลงล่างนะครับผม59
นี่
95ลงล่าง พี่ประกายน้ำเชี่ยหลุดครับพี่น้องเนาะ
โอ้ยบ่ไหวเลยน้ำเชีย
เอา มี FC ถามว่าตอนที่หลุดเนี่ยหลุดจักงวดไง
หลุด
ประมาณ2บ่
เท่าตอนที่หลุดนั่นหลุดประกบคู่แต่ว่าวิ่งเข้า
วิ่งเข่าอยู่
มันสิเป็นจังซี่มันบ่หลุดไปหมด
ครับ
คือจังมื้อคืนนี่คือหลุดไปหมดเลยดิวิ่ง
แม่น
เข้าแต่ตัวประกบคือ0 0กับ1ถ้าหลุดนี่คือหลุด2งวดติดต่อกัน
ครับ
หรือ3งวดนี่ล่ะมันก็กลับขึ้นมา
หลุดตัวประกบเนาะ
เลขวิ่งยังเข้า
แม่น
พูดถึงว่า งวดว่างหันย้อนขึ้นนั่นเนาะ
ครับ
ย้อนขึ้นให้ FC ฟังค่ะ
แล้วก็มาเข่า2งวดติดแล้วก็มาหลุดแบบบ่เห็นตัววิ่งเลย เอาอาจารย์มะยมแดงเข้าศูนย์ครับผม อาจารย์สมศักดิ์เข้าศูนย์ครับ อาจารย์สมศักดิ์ถ้าเพิ่นนิ่งนี่ก็เอาไปใส่กับแม่นั่นก็ได้แม่ลุงตะวัน แล้วก็อาจารย์คนภูเขานี่ผู้หนึ่งนี่ตัวเด่นเขาดี คนภูเขาตั้งแต่เพิ่นให้ มา เปิดขึ้นเวทีใหม่นี่ท่านได้รู้จักเทียแล้วครับผมเลขวิ่งเพิ่นแค่แต่ว่าเพิ่นประกบคู่ว่าเขาสิ คนภูเขา อาจารย์คนโคราชเข้าศูนย์ครับผม พ่อจ่อยงวดนี้ประกบบ่มาแต่ว่าไอ้ดับนี่เพิ่นอยู่เนาะตัวเด่น
<laughs> ดับมาอยู่ตัวละเถาะ
ตัวเด่นน่ะมาบัดนี้
เฮาหวังว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมาแล้วมาแล้ว
ครับ
อันนี้พวกอันนี้พูดถึงเด่นนะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ยาหน่อยนี่
ย่าน้อยมา2ตัวครับผม5กับ6
ค่ะ
พ่อลาดพร้าว0กับ5อีก2สำนักหลุดนะครับผม
เดี๋ยวโอ้ยบ่ไหวเลยไปน้ำข่อย
เนี่ย นี่น้ำเชี่ยนี่ครับผมสูตร
เข้าแต่อันตัวประกบ
เข้า 03 04 06มีครับ
หลุดค่ะท่านผู้ชม
แม่น หลุดครับพี่น้องว่ากันไหม
หลุดก็คือหลุดค่ะ
วันศุกร์ว่ากันใหม่ครับ
แต่ก็ดีใจ FC เพิ่นได้2งวดติดเนาะ
ครับผม
ค่ะงวดแรกกันก็บนล่างงวดที่2ก็มาตรงๆเนาะ
ครับ
ค่ะหลุดนี่น่าจะหลุดต่อเนื่องกัน2งวดแต่ว่างวดนี้ให้ซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เอา ครับ
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมครับนี่ก็เป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ได้ครับผมครับแอดวีนี่ก็ถือว่าเดินยาวมาดีครับพี่น้องเนาะแนวทาง ตำลาวของเพิ่นครับแอดวีครับแล้วก็ในส่วนของอาจารย์เอจังซี่ครับพี่น้องเซียนกระทุ่มแบนจังซี่จะเผลอได้อครับผมแม่ลุงตะวันนี่ครับ พี่ลุงตะวันนี่ก็เบิ่งเลขเด่นเพิ่นให้ดีครับผมครับ หาตัวประกบมาใส่ได้เลยครับพี่น้องเนาะเลขเด่น4ตัวของเพิ่นครับนี่ก็เป็น ข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ได้อครับผมเส้นไอ้แน่ที่เพิ่นเข่าครับผมว่าหันครับเอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับแนวทางตำลาว 3 ตุลาคม 68 ครับผมครับคลิปหน้าเจอกันเช่นเคยครับพี่น้อง 5 สำนักปล่อยต่องวดครับผม พี่ประกายพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดี ก้าวมาเชียร์แล้วก็สูตรนำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเจอกันสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องพี่โชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภไปนำกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับเก่ามาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน
ครับ
ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
0984740683 ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ3อย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านาเซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่งแป้งตลับนี่เบอร์2ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดีแต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาตะหนาเซรั่มนี่
ครับ ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
แม่น
ค่ะเซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะหัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะหัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก FC แม่ FC เอื้อยอ้ายน้ำเชี่ยเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบแน่เถอะ
0984740683 ครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ID Line ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเชียกะทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา ใช้กระจ้างครับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้นะ
ใสกระจ่างนะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ FC เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับขึ้นมา
รอบสองรอบสามเนาะครับ
รอบ3แล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาหน้าค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ